สวัสดีครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมพอดีเนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 เนี่ยบริษัทเรานะครับผมก็เป็นมีส่วนในการสนับสนุน ในโครงการการลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือเข้าไปสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของอาสาสมัครต่างๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมพิธีการเปิด จุดให้บริการประชาชนก็เลยถ่ายเก็บเป็น vlog เอาไว้ไปเดี๋ยวเราไปเปิดงานกัน ไปอันนี้เขาก็แจ้งมาว่าอยู่ที่ตลาดนัดต้นว่า จริงๆในช่วงสงกรานต์ของทุกปีเนาะพวก ที่เป็นพวกอาสาสมัครที่เขาทำงานค่อนข้างหนักมากนะเพราะว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเหมือนต้องอยู่ให้บริการประชาชน โอเค ทางภาครัฐเขาก็ห่วงใยพวกเราเนาะก็มีจุดให้บริการต่างๆเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราในฐานะภาคเอกชนก็ต้อง สนับสนุนพวกเขาในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในท้องถิ่นของเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกัน และนี่ก็เข้านัด 9:30 น.แล้วนี่ออกจากบ้านกัน 9:10 ขอบคุณมาก <laughs> ได้เดี๋ยวเราไปที่นู่นกัน
Real simple. If you go inside, she controlling your mental. Damn, it's intense.
เราไม่กลัวโควิดเพราะว่าเรามีหน้ากาก LG อ๋ออันนี้สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าครับซื้อเองจ่ายเต็มทุกบาททุกสตางค์แต่ว่าพอดีเราซื้อในช่วงที่เป็นช่วงราคาเปิดตัวนะมันก็จะอยู่ที่ 4,990 บาทเป็นหน้ากากอนามัยที่แพงที่สุดแล้วในชีวิตนี้ที่เคยใช้มาสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้สำหรับใครที่จะเดินทางกลับบ้านไปไหนมาไหนต้องตามข่าวดีๆเพราะว่าเมื่อวานผมดูข่าวอย่างเงี้ย บางจังหวัดในอยู่ดีประกาศแบบว่า ห้ามเข้าออกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ นี่เรานี่จะเดินทางกลับบ้านอะไรนี่เราจะต้องมีการแบบติดตามข่าวให้ดีๆเลยเนี่ย real time เลย รีบไปงานเปิดงานก่อนมัวแต่พูดเยอะอยู่ได้ อันนี้เขาบอกให้มาร่วมพิธีเปิด ไฟตรงไหนครับ นี่เดี๋ยวก็รอเวลา
นี่แหละฮะที่ทำกันนะครับก็เพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตและในการเดินทางของท่าน
ตอนนี้ท่านนายกอบตก็มาแล้วเรียบร้อย
นะครับเพื่อความเป็นห่วงเป็นใย
เดี๋ยวก็รอ
นะครับ จะเดินทางไปไหนก็
อย่างรอบนี้ของเราก็จะสนับสนุนเป็นพวกเงินค่าใช้จ่ายต่างๆให้เขาเอาไปใช้จ่ายในการซื้อ
นะครับฟังข่าวสารสักนิดหนึ่งนะครับไปจังหวัดไหน
พวก
และจะโดนล็อกดาวน์หรือเปล่า
น้ำดื่มอาหารต่างๆอะไรอย่างนี้สำหรับอาสาสมัคร
นะครับตรวจสอบ นะครับ แล้วก็การใช้รถใช้ถนน
ก็ต้องสนับสนุนไป
Worship, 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 make me wanna worship, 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 worship. Her body is a temple. I never saw this coming, but it's happening. I hit it once and tried to quit, but now I'm back again. It's like I'm in jail in a cell, from inhale and her smell. I can't tell if this hell.
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้ความร่วมมือที่เคารพรักทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ และ ท่านสมาชิกอปพลสมาชิกสภา ผู้บริหารประธานสภาและ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ที่เรามาช่วยกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ครับผมจึงขอเปิดโครงการอุบัติภัยทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 ณ บัดนี้ครับ
Devil, she a sinner, she my queen. I'm her servant, it's perfect. We working just like what she said. I don't trust her, but
ไปเดี๋ยวเราไปลาผู้ใหญ่ก่อน
ครับ ผ่านเส้นทาง
ท่านผอ.ครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตก่อนครับ
นะครับขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจันทร์ท่านรองนายกนะครับท่านประธานสภาผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยแพทย์สารวัตร นะครับท่าน
ผมกลับก่อนนะพี่ เดี๋ยวกลับก่อนครับสวัสดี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 ครับ
หัวหน้าสำนักผู้บริการกองหัวหน้าฝ่าย นะครับด้วยความร่วมมือนะครับร่วมด้วยช่วยกัน โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
นะครับของ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจันทร์ นะครับทุกท่าน
คืออย่างที่ผมบอกอะเราเป็นภาคเราอยู่ในภาคของเอกชนเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนเอื้ออวยจากทางท้องถิ่นมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราที่เป็นเอกชนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วประโยชน์มันก็จะวนอยู่ในท้องถิ่นของเรานั่นแหละโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ